ปั๋งพาดูวันนี้นะครับ ดู เลขเครื่องเลขคัสซีรถ TATA superACE นะครับ อ๋อเลขเริ่มที่เลขตัวถังนะครับ แต่อยู่ใต้ที่นั่ง ขวาใต้ที่นั่งคนขับนะครับ เปิดพรมขึ้นมาตรงนี้ อึ๊บสักครู่นะครับ นี่ จะอยู่ใต้พรมตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ ไฟไม่มีวันนี้ ครับผม เลขคัสซีเจอแล้วครับผม ต่อมาเป็นเลข เครื่องนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถ จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นแผ่นเพจ มันไม่ได้ปั๊มเป็นตัวเลขที่เครื่องนะครับ จะเป็นแผ่นเพจ หาตำแหน่ง อึ๊บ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  ไหนวะ
ตรงข้างล่าง
อ่า นี่ครับ โอ้ มือสั่น มือสั่น นี่ เอาละครับ นั่นคือตัวนี้จะเป็นเลขเลขเครื่องนะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ